ถ้าเข้าแอปทางรัฐไม่ได้ทำยังไง เพราะคุณพ่อเพิ่งจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ โอเค ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็คือเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ แต่ว่าแอปทางรัฐเนี่ยมันอยู่ในเครื่องเดิม อย่างนี้ครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตกใจวิธีก็คือลงแอปทางรัฐในโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้เลย ซึ่งทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือว่า ดี จี เอ เนี่ยได้ทำคลิปไว้ละเอียดเลยนะครับ ผมขออนุญาตนำมาสรุปให้ฟังอย่างนี้ อันดับแรก ให้ลงแอปทางรัฐในเครื่องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นท่านกดเข้าสู่ระบบ กดสมัครสมาชิก แล้วมองตรงคำว่า สมัครด้วยบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วระบบจะให้เราถ่ายรูปหน้าบัตร ก็ทำตามคำแนะนำของแอปได้เลยครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วกดยืนยันตัวตน พอถึงตอนนี้แอปจะขอสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ทำตามคำแนะนำไม่สวมแว่น ไม่สวมหมวก หน้าตรง หันซ้ายหันขวากระพริบตา แอปจะบอกไปทีละสเต็ป แนะนำนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ท่านควรอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ และไม่ถ่ายย้อนแสงนะครับ แป๊บเดียวก็สแกนผ่านเลย จากนั้นให้เราตั้งชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน และที่สำคัญตรงนี้นะครับ พินโค้ด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านควรใช้พินโค้ดเดียวกับที่เคยลงไว้ในเครื่องเก่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ และถ้าหากว่าท่านเคยลงทะเบียนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ไว้แล้วเนี่ย ก็ให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ แล้วกดยืนยันเบอร์มือถือของท่าน ระบบก็จะส่ง โอ ที พี หก หลักมาที่โทรศัพท์เครื่องใหม่ของท่าน แล้วก็เอา โอ ที พี ตรงเนี้ยไปกรอกในช่องนะครับ แล้วกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์ แค่นี้ก็ยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นท่านก็เข้าไปตรวจสอบสถานะได้ตามปกติเลยครับ